บ้านสามมหภาคคนตาย ตอนที่สามชาร์ปจับหัว
Ghost.
โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน คำถามแรกก็ตรงเข้าประเด็นไปเลย แม้จะเห็นแต่คงยังไม่ใช่เวลาที่จะพูดอะไรในตอนนี้ผมอยากฟังเรื่องราวอื่นๆที่เกิดขึ้นเสียก่อน เมื่อผมชี้แจงดังนั้นพ่อก็เริ่มที่จะเล่าความผิดปกติของบ้าน และที่ดินผืนนี้ให้พวกเราฟัง ปู่ป่วยมานานแล้ว ป่วยด้วยสภาพร่างกายก่อนที่จะมีเรื่องแบ่งที่แบ่งทางกันเสียอีกแต่จริงๆแล้วเรื่องการแบ่งที่มันมีมาตั้งแต่สมัยที่พ่อยังไม่ได้มีพิพัฒน์ญาติเขาคิดอย่างนี้กันมานานทะเลาะกันมานานแต่ไม่มีข้อตกลงชัดเจนอะไรเอาแต่สระอูดอส่งส่งไปว่าจะแบ่งที่แบ่งทางทำกินแยกกันแต่ไม่ถึงขัดจะตัดจะแบ่งโฉนดพ่อไม่เคยคิดหรอกว่าอาการป่วยของปู่จะมาจากน้ำมือของลูกๆทุกคนอาจจะไม่ได้รักกันมากแต่ทุกคนรักพ่ออย่างแน่นอนความเป็นไปได้ก็คอสระอืออครอบครัวอีกฝั่งทุกคนที่แต่งงานไปแล้วก็มักจะโดนญาติของฝั่งนั้นเป่าหูมาบางครั้งก็บังคับหนักสุดก็เข้ามาวุ่นวายเองด้วยความอยากได้ที่ดินถ้ามันจะใช่มันก็คงจะเป็นคนจากฝั่งนั้นมากกว่าคนในครอบครัวโดยตรงครั้งแรกที่พ่อพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆคือตอนที่พ่อเข้าไร่ไปทำงานกลับมาในช่วงเย็นๆด้วยความเหนื่อยล้าทำให้หลับไปตรงเปลที่ใต้ถุนของบ้านอากาศบ้านสวนมักจะเย็นสบายอยู่ตลอดการจะหลับยาวจึงไม่ใช่เรื่องแปลกพ่อถูกปลุกด้วยเสียงเห่าหอนสลับกันของหมาที่เลี้ยงไว้สามตัวพวกมันพยายามส่งเสียงกระชากอยู่หลายครั้งเหมือนเวลาที่มีอันตรายเข้ามาใกล้ตรงลานดินหน้าบ้านพวกมันสามตัวพยายามขุดคุยอะไรบางอย่างอยู่พ่อรีบเดินเข้าไปดูด้วยความอยากรู้สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือกองดินสภาพเละเทะจากฝีมือของหมาที่เลี้ยงไว้ที่ตรงกลางหลุมยังไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหลุมดินธรรมดาธรรมดาผ่านไปสักครู่หนึ่งหมาทั้งสามก็ยังไม่ยอมหยุดขุดกันจนพ่อทนไม่ไหวเดินไปเอาจอบใกล้ๆมือมาออกแรงขุดด้วยตัวเองพ่อบอกว่าฟาดจอบลงไปได้สี่ห้าทีก็ได้ยินเสียงปลายจอบกระทบกับของบางอย่างจะใช้จอบขุดต่อเบาๆผสมกับหมาตัววุ่นที่มาช่วยด้วยอีกแรงเสียงมันเหมือนกับโลหะกับโลหะปะทะกันและสุดท้ายก็ได้พบสิ่งที่ถูกฝังอยู่ข้างในมันเป็นพุทธรูปทองเหลือขนาดปกติที่เห็นได้ทั่วไปแต่เศียรขาดแต่มองมีรอยแตกร้าวหลายส่วนสภาพนั้นดูเก่าไม่น่าจะใช่ของใหม่พ่อเห็นอย่างนั้นจึงรีบขุดเอาขึ้นมาอย่างรวดเร็วพ่อเดินตรงไปที่วัดและแวกบ้านทันทีไม่ล้างไม่ปัดฝุ่นใดๆเพราะถ้าตามความเชื่อโบราณแล้วพระเศียรขาดไม่ใช่สิ่งที่ดีนักและไม่ควรจะนำมาไว้ในบ้านเป็นที่สุดคืนนั้นหลวงพ่อได้รับฝากพุทธรูปชำรุดนั่นไว้ และได้ให้น้ำมนต์มาประมาณหนึ่งเพื่อประพรมตรงที่ที่ขุดพบวัตถุดังกล่าวเป็นไปได้ว่าอาจมีคนคิดไม่ดีกับบ้านหลังนี้จึงใช้ของเหล่านี้มาทำร้ายอีกครั้งที่ได้พบเจอกับวัตถุประหลาดที่ใต้ถุนบ้านเช่นกันครั้งนี้ไม่ได้มีพวกหมาหมามาช่วยขุดเหมือนครั้งก่อนแต่มันเริ่มมีเหตุการณ์รุนแรงภายในบ้านคนในบ้านทะเลาะกันมีปากเสียงกันไม่เว้นวันซ้ำยังค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆวันนั้นคนที่ออกปากอยากให้จัดการเรื่องนี้ก็คือปู่พ่อได้รับคำสั่งให้ไปเชิญเจ้าอาวาสวัดใกล้ๆนี้มาอายุท่านน่าจะใกล้ๆเจ็ดสิบแม้จะอายุน้อยกว่าปู่พอสมควรแต่ปู่ก็เลื่อมใสท่านมากคงเราสระได้เห็นตั้งแต่ท่านยังเป็นเณรอยู่กิจวัตรเอี่ยมสะอาดไม่น่าละอายเหมือนคนอื่นๆในสมัยนี้หลวงพ่อท่านเข้ามานั่งข้างๆเตียงของปู่เพื่อพูดคุยให้กำลังใจถามไถ่สุขภาพกันตามปกติจากนั้นเดินตรงเข้าไปยังห้องพระขอนั่งเจริญภาวนาสักพักหนึ่งพ่อและคนอื่นๆได้แต่นั่งรออยู่ที่ห้องโถงข้างนอกในบ้านของปู่เวลาผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งท่านก็เดินออกมานั่งลงตรงเก้าอี้ไม้ใกล้ๆท่านนั่งเงียบๆไม่ได้พูดอะไรแม่โตใครจะถามอะไรท่านก็ไม่ตอบแต่ท่านเริ่มเทศให้ทุกคนในที่นั้นได้ฟังเนื้อหาในวันนั้นมีสองเรื่องซึ่งพ่อจำได้ดีคือเรื่องความกตัญญูและการหวังในทรัพย์ของผู้อื่นหลวงพ่อท่านไม่ได้อธิบายหอรอสระอืออให้คำตอบอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่ขอตัวกลับด้วยท่าทางไม่สู้ดีนักญาติสลดไปเหมือนกันแต่ก็ได้แค่ไม่นานกลับมาทะเลาะกันใหม่หลวงพ่อท่านเดินพรมน้ำมนต์ไปทั่วๆอีกครั้งก่อนกลับแอบกระซิบกับพ่อไว้ว่าถ้ามีอะไรผิดปกติตรงไหนก็ให้ลองขุดดูคงจะเจออะไรบ้างด้วยคำของหลวงพ่อคืนนั้นพ่อจึงเอามุ้งมากางนอนอยู่ตรงแค่ใต้ถุนบ้านก่อนหน้านี้เคยเจอมาครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้เช่นกันแล้วก็จริงดังนอไม้หันอากาศโทนอนในช่วงกลางดึกก่อนเปลี่ยนผ่านสู่วันใหม่หมาในละแวกไม่ใช่แค่ที่เลี้ยงไว้ในบ้านพร้อมใจกันเห่าหอนอย่างน่าขนลุกพ่อยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมาด้วยความกลัวปอกเสียงเหมือนของบางอย่างหลุดกระทบพื้นออย่างรุนแรงจนพ่อสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจจึงรีบกวาดสายตาไปทั่วบริเวณที่ตอนนี้มืดสนิทมีไฟจากถนนรำไรเข้ามาบ้างพอให้เห็นทางแต่ที่ใต้ถุนต้องเปิดไฟเสียก่อนจึงจะมองเห็นอะไรได้บ้างพ่อเอื้อมมือไปสระเอ ปิดสวิตช์ไฟนีออนที่ติดไว้อย่างง่ายๆตรงเสาบ้านแสงสว่างกระพริบอ่อนเหมือนหลอดจะขาดแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงแสงไฟสว่างวาบกระตุกหนึ่งทีแล้วก็ทิ้งไว้เพียงความมืดเหมือนอย่างเดิมพ่อต้องคลำทางไม้มาลายปหาไฟฉายที่น่าจะวางไว้ใกล้ๆกับตู้เครื่องมือช่างของพ่อบรรยากาศในคืนนั้นเงียบสนิทไม่มีเสียงแมลงเสียงกบเสียงเขียดที่ควรจะได้ยินในทุกๆวันหมาที่เลี้ยงไว้ก็หายเงียบไปมีแต่เสียงหมาหอนดังมาจากที่ไกลๆพ่อสาดไฟฉายไปตามพื้นที่รอบๆตัวเพื่อหาที่มาของเสียงกระทบครั้งใหญ่นั่นนิสัยของคนทำงานในไร่ในสวนจะเดินย่างอย่างรวดเร็วและไม่ระแวดระวังสักเท่าไหร่เสียงฝีเท้าหนักๆของตัวเองยามกระทบกับพื้นดินก็ทำให้รู้สึกวังเวงไม่ใช่น้อยไม่ทันได้ตั้งตัวพ่อรู้สึกว่าตัวเองเหยียบโดนอะไรบางอย่างที่มีลักษณะนิ่มไม่ใช่ก้อนหินงูความคิดแรกที่วิ่งเข้ามาในหัวด้วยสัญชาตญาณจึงรีบถอนเท้าหนีและหันไปมองที่ตรงหน้าพร้อมสาดไฟฉายให้สว่างที่ตรงนั้นไม่ได้มีงูสักตัวเดียวที่แต่สิ่งที่วางอยู่มันน่าขนลุกกว่านั้นที่ตรงนั้นมีหนูนาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนอนตายอยู่กับพื้นตามตัวมันมีรอยกัดแทะจนเป็นแผลเวอะตรงช่วงท้องไปถึงคอพ่อคิดว่าคงเป็นฝีมือหมาไม่ก็แมวสักที่หนึ่งแถวแถวนี้โปรดติดตามตอนต่อไป